สวัสดีครับวัน Crypto สั้นๆวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงบริการหนึ่งนะครับ ที่ผมมองว่ามีความน่าสนใจแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็จะเป็น EVme นะครับ มาดูกันว่ามันคืออะไรนะครับ โดย EVme เนี่ยก็จะเป็นแอปเช่ารถไฟฟ้าที่แรกของประเทศไทยนะครับ ก็จะมาจากบริษัท EVme Plus นะครับ ซึ่งก็เป็นบริษัทในเครือของ Arun Plus ก็เป็นบริษัทลูกของปตทนะครับ โดยจุดเด่นเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำการ Subscribe นะครับ เพื่อการเช่ารถไฟฟ้ามาใช้ได้นะครับ ก็จะมีโปรตั้งแต่ <coughs> สาม วันไปจนถึงแบบโปรรายปีนะ แล้วก็จะมีเลือกรถให้เราเลือกเช่านะครับ ไม่ว่าจะเป็น Tesla Audi บี เอ็ม ดับเบิลยู Porsche นะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็อยากจะลองเช่ามาลองขับเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเลยนะครับ ซึ่งในก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีโปรแบบว่าเช่ารถแล้วก็จะแถม เอ็น เอฟ ที ให้ด้วยนะครับ แต่ว่าโปรหมดไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราช่างมันเรื่องโปรนะครับ เรามาดูรายละเอียดของแอปกันนะครับ โดยหลังจากที่ผมได้เข้าไปลองเล่นในแอปแล้วเนี่ยก็ถือว่าใช้งานง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเช่า Porsche Taycan นะครับ ราคาก็จะตกอยู่ที่ประมาณอาทิตย์ละ หกหมื่น บาทนะครับ ซึ่งมันก็น่าสนใจดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเช่ามินิก็ประมาณอาทิตย์ละ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ถ้า Tesla เนี่ย ก็ สามหมื่น นะครับ Tesla นี่ก็ถูกกว่าที่คิดนะครับ นึกว่าจะราคาจะโดดไปมากกว่านี้นะครับ แล้วก็เอามาเช่าได้เลยนะครับ ผมมองว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะทำงานที่แบบมันต้องสร้างภาพลักษณ์ให้แบรนด์นะครับ ผมมองว่ามันคุ้มนะ ซื้อมาเนี่ยไม่ใช่ดิ เช่ามาทำคอนเทนต์ได้แบบสบายๆนะครับ อาจจะแบบถ้าเอา Porsche Taycan เนี่ย หกหมื่น ใช่ไหมครับ อาจจะ หุ้นๆกับเพื่อนกันก็ได้ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสถานีชาร์จไฟเนี่ย ในตัวแอปนี้เนี่ยก็ได้มีบอกไว้แบบครบครันนะครับ ก็จะบอกเลยว่าสถานีนั้นๆเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เราเลยไม่ต้องกังวลในเรื่องการชาร์จไฟนะครับ ก็อันนี้จะเป็นราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์หรือ สิบ วันนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็เป็นหนึ่งบริการที่มีความน่าสนใจนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบรถไฟฟ้าและอยากลองขับรถไฟฟ้าที่มันมีความ high-end ระดับนี้เนี่ย ผมว่าก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม